ตัวใครตัวมันนะ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ออกแรงหน่อยพี่ออกแรงหน่อย
ออกแล้วอ่ะ
ออกแรงออกแรงหน่อยพี่
ออกอีกหน่อยดิ
โอ้โห
ไหนที่ผมอะหาว่า
โอ้โห โอ้โหเอาแรงๆโอ้โห ออกแรงเลยอย่างเงี้ยดูพี่ บอกแล้วโฟมมันไม่แข็งแรงเห็นไหมไม่แข็งแรงเหรอเอ้า
นี่ฉาบแค่ไม่กี่วันเองนะเนี่ย
อืม
เหนื่อยว่างั้น
เหนื่อยแล้วนะ แก
เอาเขมรมาบ้างเขมรมาบ้าง
อ่ะ รู้สึกไงพี่
ฮะ
เอาไอ้ภาพมานี่ไอ้
รู้สึกไงรู้สึกไง
รู้สึกว่าพี่เอ้ย
ภาพมานี่
มันดีกว่าผนัง อิฐมอนเบา
ครับ
ดีกว่าอิฐแดงเ
ดูที่มึงทำแข็งแรง
ครับ
พราะอิฐแดงเราตีอย่างนี้ครับถ้าพอตีซ้ำจะแตกทะลุไปในเลยครับ
หรือเปล่ามาทุบเองเลย อ่ะ
อ่าครับผม
นะอันนี้มันไม่แตกครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ อ่ะนะครับ
เอาลองดูเอานี่คนทำนะคนทำ
นี่ก่อนทำเอาลบ
เอาเลยเต็มเหนียวเลย พี่สันน่ะพี่สันหรือพี่นิดเอาเลย
เออ
ออกแรงหน่อย เห็นการกระพุ้งของผนังไหมครับมันสามารถให้ตัวได้ซึ่งอันนี้คือเหตุผลที่เวลาแผ่นดินไหวแล้วมันไม่พังเห็นไหมไม่มีตามรอยแตกร้าวเนี่ยคุณดูนะระหว่างโครงสร้างกับตัวผนังไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับนี่คือเกิดจาก
แน่นเลย ฮะ เหรอ อ๋อรอยต่อนี่แผ่นเต็มโฟมแผ่นเต็มด้วย
อ๋อเออ
อันนั้นมันรอยต่อด้วยนี่
อืม
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ